ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟขิงๆนะครับ แนะนำร้าน Easy Card นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่ายราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Madenz Channel ผมไว้ Madenz Gaming กันเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม AFK Journey กันต่อนะครับซีซั่นใหม่มาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวละครใหม่ก็มาแล้วเช่นเดิมนะครับ Perseus แล้วก็ Aliceth หรือ Alice TH นะครับผมคนชอบชื่อนี้นะครับ gamer ชาวไทย วันนี้นะครับผมจะมาจัด Aliceth นะครับผมจัดให้เป็นสุพิมพัฒน์กันเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจและดูใช้งานได้แล้วกันนะ ก็เลยอยากลองนะครับ อยากลองเปิดนิดนึงแล้วกันนะครับ มาไม่นิดแล้วกันจัดเต็มเอาให้สุพิมพัฒน์เลยมาดูว่าวันนี้เราจะเกลือไหมตอนนี้นะครับ มีงบอยู่ที่ 684 บอลนะ ซึ่งมันการันตีทุกๆ 40 แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะเปิดสุดเนี่ยนะครับ เปิดสุดมันจะใช้ทั้งหมด เปิดสุดเป็นสุพิมพัฒน์นะ สุพิมพัฒน์มันใช้ทั้งหมด 14 ตัวนะครับ 14 ตัว ทีนี้ถ้าเราการันตีทั้งหมด 14 ตัวเลยเนี่ย มันคือ 560 560 จุ่มนั่นเองนะครับ ถ้าการันตีหมดขอร้องเถอะ ผมขอร้องว่าไม่ขอการันตีหมด เดี๋ยวขอดูนะครับว่าวันนี้เราจะใช้ไปกี่จุ่ม ได้ทั้งหมด 14 ตัว เพื่อนๆจะได้ไปลองวิเคราะห์ดู เฮ้ย ถ้าผมจะเปิดสุดเนี่ย ผมจะต้องใช้กี่จุ่มกันนะ อะไรอย่างงี้นะครับ ถ้าเกิดจะเปิดM บวกปลดอาวุธเนี่ย มันจะต้องเปิดทั้งหมด 8 ตัว เดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกัน 8 ตัวใช้กี่จุ่ม แล้วก็สุพิมพัฒน์ใช้กี่จุ่ม เดี๋ยวมา test ให้ดูกันวันนี้นะครับ ส่วนใครที่สนใจจะเปิดยังไม่ได้ไปดูว่า Aliceth มันน่าสนใจแค่ไหน skill เป็นยังไง mechanic เป็นยังไงแล้ว วิเคราะห์แล้วเนี่ย มันน่าเล่นน่าใช้งานได้ดีไหมลองมาดูคลิปได้ที่ในช่องนะครับ แปะไว้ที่ใต้คลิปอัลบั้มเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปที่ว่าคอมเมนต์แรกนะครับ กดแวมเข้าไป แล้วก็คลิปบนสุดจะเป็นคลิปล่าสุดนั่นเอง มีคลิปวิเคราะห์ Aliceth อยู่นะครับ ไปดูกันได้นะครับผมขอบคุณครับ มาเรามาลุยกันดีกว่า เดี๋ยวมาจัดกันนะ ก็คือเราต้องเปิด 8 ตัว M บวกใช้ 8 ตัว เดี๋ยวดูก่อนว่า 8 ตัวใช้กี่จุ่ม ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีทั้งหมด มีทั้งหมดเท่าไหร่ เดี๋ยวขอจดก่อนเดี๋ยวลืมนะ มีทั้งหมด 684 จุ่มนะครับ ไป 8 ตัวเราใช้เท่าใด แล้วก็ถ้าเกิดเปิดสุดก็คือ 14 ตัวใช่ปะ อ่ะ Supreme Plus 14 M บวกใช้ 8 โอเค มาครับ 8 ตัวจะโดนกี่เม็ด 10 เม็ดเริ่มได้ นี่ผมมีดาบนะครับ ดาบจากแฟชั่นรอบที่แล้วบอกเลยว่าเท่ โอมจงมาอลิส TH อลิสชาวไทยกลับบ้านเกิดเถอะลูก กลับมาหาพ่อชาวไทยนะครับ มาเลยมาเร็ว 10 ตัวแรกมาเลยเฮ้ย
Purge the wicked.
เฮ้ย โอ้ โห
That's my sacred duty.
10 roll แรกก็มานะครับ 10 roll แรกก็มาเลยนะครับ เอาเรื่องยกนิ้วให้ อันนี้ใช้ไป 10 นะครับ ใช้ไป 10 นะครับ 10 แล้ว 10 แล้วได้ 1 ตัวนะครับ 10 แล้วได้ 1 ตัว ดูดีได้ 2ปะเนี่ย เฮ้ย โอ้ได้ตัวเดียวครับ ต่อเลยครับ
Purge the wicked.
20 เฮ้ย โอ้โห
That's my sacred duty.
โอ้ my god ใครที่มารับชมในคลิปนี้นะครับ ขอให้ได้แบบผม ขอให้ได้กันทั่วหน้านะครับ ขอให้ได้อลิเซตใน 10 roll แบบนี้นะครับ ขอให้โชคดี และโดยเฉพาะชาวเกลือ ใครที่สมัครเข้าร่วมเป็นชาวเกลือชื่อเขียวในช่องเรา support ช่องเราก็ขอให้ไม่เกลือตลอดไป ขอให้ 10 roll ทองทุกเกมเลยนะ ทุกเกมไม่ว่าจะเป็น AFK Journey หรือเกมอะไรที่คุณเล่นก็ขอให้โดน ขอให้ได้ ขอให้โดนนะครับ มา ต่อครับ เฮ้ย ยัง 30 ครับ ไปครับต่อ 40 ยัง 50 ยังครับ 50 แล้วนะ
Purge the wicked.
60
That's my sacred duty.
60 มาแล้วครับ ตอนนี้ได้ 3 ตัวนะ 3 ตัวใช้ไป 60 roll นะครับ ใช้ไป 60 roll นะครับ ได้มา 3 นะ เราต้องการ 8 นะครับ ไปกันต่อ เอ้ย แพ็คเด้งไอ้ชิบหายลืมเติม ลืม เดี๋ยวต้องไปเติมครับ ต้องไปเติม <laughs> ต้องไปเติมนะ ใครที่จะเปิดอลิเซตแบบคุ้มๆเนี่ย ต้องเติมนะบอกตามตรงไงก็ต้องเติมอ่ะ แพ็คเด้งอันนี้คุ้มค่ามากๆ อ่ะ ตอนนี้ใช้ 60 เดี๋ยวผมเก็บไว้ตอนสุดท้ายแล้วกัน 60 นะครับ 60 อ่ะ ไปกันต่อครับ 70 ยังไม่มา 80 ยังครับ 90 อุ้ย การันตี อันนี้การันตีเพราะว่ามันการันตีทุก 40 roll นะครับ 100
Purge the wicked. That's my sacred duty.
100 ละ ตัวที่ 4 นะครับ ตัวที่ 4 ใช้ไป100 ตัวละ ขอเบิ้ล ขอเบิ้ลนะครับ ขอ 2 ตัวนะครับ ขอ 2 ตัว 1 2 3 2 ตัว โอ้ย เห็นทองทองนี่นึกว่าจะได้นะครับ อ่ะ ไปกันต่อครับ 110
Purge the wicked. That's my sacred duty.
เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด เกมมันรักเราทุกคนต้องกลับมาเล่นนะครับ ต้องเติมมาเยอะนะครับ เกมนี้เกมที่รักเราต้องเติมมาเยอะ ตอนนี้ได้มา 5 ตัวแล้วอ่ะ ใช้ไปแค่110 roll เท่านั้นนะครับพี่น้อง โอ้ my god ต่อเลยครับ ไป 120
Purge the wicked.
โอ้โห
That's my sacred duty.
เฮ้ย โอ้โห ขออวยพรทุกท่านที่มารับชมในวันนี้ขอให้ได้รับพรกันทั่วหน้าและพรจากแม่อาริเซตนะครับ แล้วก็ชาวเกลือนะ อย่าลืมเป็นชาวเกลือกันรับรองว่าโดนแน่นอน ชาวเกลือผมรับรองว่าโดนแบบนี้แน่นอนนะครับ ตอนนี้ 6 ตัวแล้วนะ 6 ตัวใช้ไปแค่110นะครับ 6 ตัวใช้ไปแค่110เท่านั้น มาเดี๋ยวต่อ 2 ตัวเนี่ย เฮ้ย ยังมา120ยัง130ยังครับ140 มา
Purge the wicked. That's my sacred duty.
ยังไม่การัน ตี 130อะไรวะ130โอเค130ใช่ปะวะ130ใช่ปะ เอ้ยผมเมื่อกี้ผมเผลอลืมไปนิดนึงว่ะ130เป็น140 140เพราะว่าเปิด30โล อันนี้140เนาะถ้าผิดผมขออภัยนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมลืมผมพูดเลขอะไรวะ เพราะผมต้องจดไปด้วยไง เอาเป็นว่าอันนี้คือโลที่140เพราะเมื่อกี้ผมเปิดไป30ทีตอนแรกมันโดน110ไง120 130 140 3 140นะผมจำ110ก่อนนะ โอเค140ตอนนี้อยู่ที่140โลนะครับตอนนี้ได้มา7ตัวแล้วเหลือตัวเดียวปุ๊บ ยังอันนี้เป็น150 160 170อันนี้การันตีครับ
Purge the wicked.
180โลการันตี
That's my sacred duty.
มันการัน ตีทุก 40โลนั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมได้ครบทั้งหมด6 8ตัวแล้ว8ตัวแล้วใช้ไปทั้งหมด180โลนะครับ8ตัวใช้ไปทั้งหมด180ตัว180โลเท่านั้นเฮ้ย ถือว่าดีนะเพราะปกติถ้าเกิดว่าเราการันตี8ตัวเนี่ยถ้าการันตีทั้งหมดเลยนะมันคือ320โลนะครับ ผมใช้ไปประมาณครึ่งเดียวเองอ่ะอันนี้คือดีมากปรบมือให้เกม ปรบมือให้เกมครับเกมเยี่ยมเกมดีเกมที่เรารักนะครับเกมที่เรารักต้องเติมมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้180นะ ได้มา8ตัวเรียบร้อยเก่งมาก2ลบปะวะขอดูนึง โอเค มาเดี๋ยวไปกันต่อผมจะเปิดให้ถึงเดี๋ยวผมจะเปิดให้ถึง10มันใช้ทั้งหมด14ตัวนะครับถ้าจะเป็นสุพิมพัฒน์เดี๋ยวผมจะเปิดให้ถึง13เพราะว่าแพ็คเด้งมันได้1ตัว เพราะฉะนั้นผมจะเปิดถึง13พอนะเดี๋ยวดูว่า13ตัวเราใช้กี่โรนะครับตอนนี้8ตัวใช้ที่180ก็คือ M บวกสรุปนะครับ M บวกนะ8ตัวผมใช้180แต่ถ้าเกิดการันตีเลยคือ320นะครับเดี๋ยวสรุปให้มาจัดต่ออีก5ตัวจัดต่ออีก5ตัวก็คือจะเป็น13ตัวพอดีนะครับ ตอนนี้180ละไปครับไปกันต่อนะ1 2 3 190 190เคม200ครับ อู้เพชร999ครับ
Purge the wicked.
210โอเคไม่กา รันตีไม่
That's my sacred duty.
การันตีแต่เกือบๆ210ได้มา1 very good 2ตัวเลยปะ2ตัว1 2 3 2ตัว2ตัว ยังไปครับไปกันต่อ220 230 240โอ้โหนี่การันตีครับ
Purge the wicked.
250การันตี ครับ
That's my sacred duty.
ตัวนี้การันตี ตัวนี้การันตีครับ2ตัวไปเลยดิ หายใจคอกันนิดนึงครับหายใจคอนิดนึงนะตอนนี้250โลแล้วครับไปกันต่อ260ยังไม่มา270 280การันตีอีกแล้วโอ้โห
Purge the wicked. That's my sacred duty.
โอ้ โห หลังๆมันเริ่มเจ็บว่ะ หลังๆมันเริ่มเจ็บว่ะพี่น้อง หลังมันเริ่มเจ็บว่ะ ขาดอีก2ตัวนะ ขาดอีก2ตัวครับ หลังๆมันเริ่มเจ็บ เดี๋ยวไปต่อเลยแล้วกันนะ300 310
Purge the wicked. That's my sacred duty.
เยี่ยม เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด 310 เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดอ่ะฮะ โอเคฮะ ผมว่าผมพอละ เพราะว่าผมมีนี่อยู่ โอเค ตอนนี้คือได้ทั้งหมด ตอนนี้ได้ทั้งหมดมา 12 ตัว 12 ตัวใช้ไปทั้งหมด 310 โล ผมขาดอีกแค่ 2 ตัว ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปซื้อแพ็ค 1 ตัว แล้วก็แลกแต้มกิล1ตัว เดี๋ยวดูนะ แต้มกิล ปึ๊บ อ๋อเป็นยังไงอะ เป็นยังไงอะครับ เป็นยังไงอะครับ
Divine Spear!
โอ้โห
Strike true!
ใช้แบบคุ้มค่ามากๆอะเหลือตั้ง 300 กว่าโลเก็บไว้แล้วกัน เก็บไว้ เดี๋ยวมันใช้เยอะแน่นอนนะ ไม่ต้องวู่วามนะครับ โอเค ถือว่าเยี่ยมยอดนะครับ วันนี้ผลประกอบการ ALICETH นะครับ สรุปให้ฟัง ใครจะเปิด ALICETH นะครับ 8 ตัวเป็น M บวก ขั้นต่ำแนะนำให้เปิด 8 ตัวอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วเรื่องของ skill นะครับ เพราะฉะนั้น 8 ตัวถ้าคุณจะเปิดนะ การันตีเลยคือ 320 จุ่ม เพราะว่า 40 ตัวได้1 40 จุ่มได้ 1 ตัว แต่ว่าวันนี้นะครับผม 8 ตัวเนี่ยผมได้ 180 จุ่มเท่านั้น ปรบมือหนึ่งที คุ้มค่ามาก ก็คือใช้ประมาณครึ่งเดียวเองนะครับ ใครที่มารับชมก็ขอให้โชคดีอย่างที่บอกนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งอวยพร blessing <laughs> ประทานพรให้จากบริษัทอาจารย์ประทานพรให้นะครับ ส่วนใครจะเปิด Supreme Plus ตอนนี้นะครับ ผมเปิดไป 12 ตัวเนี่ย ใช้ไป 310 โล Supreme Plus ใช้ 14 ตัว เพราะฉะนั้นแพ็คเด้ง 1 แล้วก็ไปหาในกิวอีก 1 แล้วกันนะ Supreme Plus เนี่ย จริงๆก็ใช้เยอะอย่างที่บอกนะ ใช้ 560 จุ่มนะครับ ถ้าเกลือนะ ถ้าเกิดจะเปิด 14 ตัวเป๊ะๆเลยเนี่ย ตอนนี้ผมใช้ไปแค่310 ก็ได้มา 12 ตัวละ ขาดอีกแค่ 2 ตัวเท่านั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับ เติมแพ็คเด้ง เดี๋ยวผมต้องไปเติมแพ็คเด้งละ แพ็คเด้งอันนี้จำเป็นแล้วก็ดีสุดๆนะ เนี่ย ของดีแหละ ของดีนะครับ ของดี ก็เป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกท่านใครที่ผ่านมารับชมกันก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใครมีอะไรพูดกันในใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูกันว่า ALICETH แบบ Supreme หรือว่า M บวก damage ต่างกันมากไหม แล้วจำเป็นต้องเปิด Supreme Plus หรือเปล่า แล้วว่าใช้งานได้ดีไหมบอสไหนมันดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวมา test กันมาวิจัยกันนะครับสำหรับ AFK Journey ไว้เจอกันต่อในคลิปหน้าติดตามกันเรื่อยๆ ขอบคุณมาก แล้วก็อย่าลืมมาสมัครเป็นชาวเกลือเข้าร่วมชุมชนชาวเกลือได้นะครับ กดเข้าร่วมชุมชนในใต้คลิปเลยใครเป็นชาวเกลือนะครับ ขอให้ได้ขอให้โดนแบบในคลิปนี้นะครับ ก็คือ 10 โลทอง ทุกเกมนะครับ ไม่ใช่แค่ AFK Journey ใครเล่นเกมไหนก็ขอให้ไม่เกลือนะครับ ชาวเกลือขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ